สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา ดูร้านค้านะครับ ปุ่มซ้ายสุดที่เป็นรูปร้านค้าครับ กดเข้าไปครับ อ้าวมาโฆษณาอะไรตรงนี้แล้วเนี่ยอ่า นะครับ เราจะเห็น มีหลายอย่างที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ แต่บางอย่างฟรี บางอย่างต้องสมัครสมาชิกนะครับ เช่น นะ อันซ้ายสุดที่เราเห็นที่เขียนว่า good อะไรเนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้โหลดได้เลยนะครับ ถ้าเราจะโหลดมันใช้งานยังไงนี่ มันจะเป็นอย่างนี้เวลา นะครับ อ่าแบบนี้นะ เราสามารถโหลดได้เลย อันนี้คือฟรีนะครับ ก็คือดาวน์โหลด เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าอ่ะกดรูปบ้านอีกที แต่ถ้าอันไหนก็ตามที่มันเขียนว่าพรีเมียมแปลว่า เราจะต้องสมัครสมาชิก นะครับ ถ้าเราสมัครเสียเป็นรายเดือนหรือรายปีเนี่ย เราจะใช้อันที่เป็นพรีเมียมได้แล้วก็กด อย่างของผมเสียเงินแล้วเนี่ยผมผมเลือกใช้ได้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะเราสามารถเอาไปใส่ ในวิดีโอของเราได้นะครับ ตัวที่เขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น Effect นะ Effect เป็นอย่างไรอ่ะสมมุติว่าผมเลือกอันที่สองนะ Scan Reader นะครับ อ่ะอันนี้ผม install แล้ว เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็คือจะใช้งานแบบนี้นะ เราสามารถเลือกใช้งานตัวนี้ได้นะครับ หรืออันนี้ อันนี้ยังไม่เคยดาวน์โหลด นะครับ เราก็สามารถ ดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยก็ได้ นะครับ หรือเราชอบอันไหนล่ะ ชอบอันนี้ไหม อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะ เอาอันที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดดีกว่า ถ้าอันไหนเขียนพรีเมียมแปลว่า ต้องเสียเงินเท่านั้นนะครับ ถึงจะกดดาวน์โหลดได้ ถ้าอันไหนไม่มีพรีเมียมอย่างอันเนี้ยอัน Night Sight เนี่ย อย่างนี้คือฟรี นะครับ อย่างนี้คือฟรี มันจะเป็นเอฟเฟกที่ เอาไปใช้บน วิดีโอของเรานะครับ ลองดูซิอันนี้เป็นไง อ่าก็จะทำอย่างนี้ครับ สีเป็นแบบนี้ นะ อันนี้คือตัวอย่างมาเลย เราชอบใจเรา เราดาวน์โหลด นะครับ อันไหนชอบใจเราดาวน์โหลด อันนี้ก็คือวิธีการ ช้อปปิ้งเนาะ นะครับ อันที่สามต่อมาครับ กดเข้าไป transition transition คือการเปลี่ยน จากวิดีโอท่อนแรกหรือรูปแรกไปรูปที่สองหรือวิดีโอท่อนที่สองนะครับ มันเปลี่ยนยังไงอ่ะสมมติอย่างแบบนี้ คือรูปนี้จะเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปหนึ่งเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้คือ transition แบบนี้ ถ้าเราชอบก็กดดาวน์โหลด นะครับ เราชอบอันไหนเราก็กดดาวน์โหลดอันนั้นนะครับ อันนี้โอเคไหม Liquid เราดูก่อนถ้าเราชอบเราดาวน์โหลดอันไหนไม่ชอบเราก็ไม่นะครับ นะ อันฟรีจะมีอยู่ไม่กี่อันนะครับที่เหลือจะเป็นพรีเมียมก็คือเราจะต้อง เสียเงินสมัครนะครับเราจะใช้งานได้อย่างอันนี้ผมโหลดไปแล้วนี่ อันนี้จะเป็นตัวเลขนะครับ นะครับ transition นะก็มีเยอะแยะเลยเราสามารถดาวน์โหลดได้เยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ยังไม่ได้ดาวน์โหลดให้ลองดูซิ ครับ อันนี้ฟรีนะพวกนี้ฟรี ถ้านี้เสีย อันนี้ต้องสมัครสมาชิกถึงจะได้ใช้ นะครับ ดาวน์โหลดไว้อีกอันแล้วกัน ต่อมาครับที่เป็นรูปหัวใจตัวนี้คือ overlay ก็คือตัวที่จะทับลงไปทับเป็น แอนิเมชันก็ได้นะอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็คือเขาให้ดูเราให้เราดูเป็นตัวอย่างตัวนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว นะครับถ้าเราอยากได้ overlay ตัวไหนนะ เราก็เลือกครับ overlay ก็มีหลายตัวที่น่าใช้นะตัวนี้เป็นไง อ๋อตัวนี้เป็นเอเลี่ยน ผมไม่ชอบ ถ้าตัวไหนที่เราไม่ชอบเราก็ ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเราชอบตัวไหนเราก็ดาวน์โหลดอย่างผมอยากได้พวกนี้ ไม่สวย ถ้าไม่สวยเราก็ไม่เอา นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเราเสียรายเดือนเราดาวน์โหลดได้เต็มที่อันไหนก็ได้นะครับแต่ถ้า เราไม่ได้จ่ายเป็นรายเดือนเราก็ต้อง อ่าอันนี้พลุดีเอา นะครับ แล้วแต่เรานะครับเราก็เลือกนะ อ่าตัวต่อมาเป็น T คือฟอนต์ <coughs> นะครับ ฟอนต์จะมีฟอนต์หลายแบบนะครับเราก็เลือกฟอนต์ไทย ฟอนต์ไทยสารบัญ ดาวน์โหลด นะครับเขามีตัวอย่างฟอนต์ให้เราดูนะครับเราชอบ ฟอนต์แบบไหน นะ สออ่าศีสักสมมติชอบแบบนี้ก็ดาวน์โหลด นะครับ ชอบฟอนต์แบบไหนก็ตามเราก็ดาวน์โหลดแบบนั้นนะครับดาวน์โหลดโอเค นะ ฟอนต์ยังมีภาษาอื่นๆนะครับ แล้วแต่เรานะว่าเราจะเลือกฟอนต์ไหน นะครับฟอนต์ตัวเขียน นะ Alex Brush นะดาวน์โหลดนะครับ ฟอนต์ตัวเขียนนะ แล้วแต่เราชอบเลย เราชอบแบบไหนเราก็ลองดูนะครับ เราก็เอาแบบนั้นนะ และสุดท้ายครับเป็นอ๋อยังไม่สุดท้ายสิ เพลงนะ เพลงเราก็เลือกครับ เราอยากจะดาวน์โหลดเพลงไหนไว้ไว้ในเครื่องเรานะ สมมุติ อันที่ install แปลว่าผมดาวน์โหลดมาแล้ว อ่า สมมุติ สมมุติผมเอาเพลงไหนดีล่ะเอ่อ Never Ever อ๋อเพลงไม่ชอบนะ Can't Get Away อยากได้เพลงแบบ แบบไหนล่ะ Once More ได้ไหมนะจริงๆเพลงดีๆผมก็ดาวน์โหลดไว้หมดแล้วแหละนะเราชอบเพลงไหนเราก็เลือกเพลงนั้นนะครับ Pink Sweet นี่อ่ะสมมุติเอานี้ผมก็กดดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เอาใหม่ใหม่เพลงยังไม่หมดนะ มันจะมี Sound Effect Sound Effect เราก็จะเลือกครับว่าเราจะชอบเสียง Sound Effect แบบไหน เช่น Snap แล้วแต่เราเราชอบแบบไหน เสียงประตู ถ้าอันนี้พรีเมียมแปลว่าต้องเสียรายเดือนนะครับ ถ้าฟรีเราก็ดาวน์โหลดได้เลย เสียเป็นรายเดือนก็ได้ รายปีก็ได้ แล้วแต่เงื่อนไขการสมัครนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกอันนั้นนะอืม <laughs> นะครับ และสุดท้ายครับเป็นคลิปกราฟิกเป็นกราฟิกที่อันนี้ install แล้ว เดี๋ยวลองดูเอาอันที่ยังไม่เคย install fashion เอา install แล้ว ผมดาวน์โหลดไว้หลายอันแล้วนะครับ เอาอันไหนดีล่ะ อืม อันนี้ อ่ะ ลองดูเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเราก็ลองดูก่อน ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่เอานะครับ ถ้าเราชอบเราค่อยดาวน์โหลดเปลืองเนื้อที่นะนะครับลองดูอันนี้สิ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่เอา นะครับ เราดาวน์โหลดได้ทุกอย่าง นะถ้าเรายอมเสียค่าสมาชิกนะครับ เดือนหนึ่งน่าจะร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด พอดีผมดาวน์โหลดมาพักใหญ่แล้ว ผมเสียเป็นรายปีนะครับผมว่าอันนี้ผมก็กดดาวน์โหลดไว้ พอเราจะไปตัดต่อ นะครับพอเราจะไปตัดต่อเช่นอ่ะวิดีโอเนี่ยผมจะตัดต่อเนี่ย อันนี้คือเรา อ่ะวิดีโอผมลบไปแล้ว นะ ไหนล่ะผมไม่มีวิดีโอแล้วเวลาเราจะตัดต่อเราก็สามารถนะครับ เช่น สมมุติผมเลือกอันนี้ นะครับ ผมเลือกนี้ผมก็สามารถ นะครับเลือกคลิปกราฟิกแล้วผมก็มาเลือกตัวที่เราเลือกไว้ได้ นะครับอย่างเงี้ย เราเลือกไว้แบบเมื่อกี้นี้เป็นยังไงนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เราใส่ text ได้นะครับ อย่างนี้ก็คือเราใส่ text ได้ text เราก็พิมพ์เข้าไป นะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นของมันนะ ลูกเล่นรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเราค่อย มาดูเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็พอดี เป็น คลิปที่บอกถึง ตัว asset ของมันหรือคลังข้อมูลของมันว่าเราจะหาได้จากที่ไหนนะครับอันไหนไม่เอาเราก็ ลบๆไปบ้างนะครับเพราะว่าผมทำคลิปเสร็จเนี่ยผมก็ ลบไปมันเปลืองที่นะผมอัปโหลดขึ้น YouTube แล้วก็แล้วกัน นะครับไม่งั้นมัน มันเต็มเครื่องไปหมดนะครับผมลบออกหมดเลย ดีกว่านะครับอย่าลืมนะ ติดตามนะครับเบื้องต้นผมว่าไปแล้ว เจ็ดแปด ตอนข้างหน้า นะครับ เป็นการใช้งานเบื้องต้นและผมก็จะทยอยทยอยมีแบบ Advanced Advanced มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วจะได้ติดตามกันว่า KineMaster มันใช้งานอย่างไรมันถึงจะคุ้มค่าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ